ไอ้บุ๊ม
อุ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม
ไอ้บุ๊ม ได้ยินมึงจะตายไม่ได้กูจะหมดอย่าเพิ่งวิ่งเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ โอ้
มันมาแล้วยิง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 
อย่าวิ่งไอ้เหี้ย
ยิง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 
ไอ้ เหี้ย
กดไปบ้างเนี่ยลืมแล้วเนี่ย F
ลิลิกลิปสติก
อุ้ยระบบโคตรดีทำไมตัวละครเหมือนกันสามตัวเลยวะ
เฮ้ยแล้ว ทำไมเป็น taste ดีกันหมดเลยอะ
เออวัยรุ่น taste ดียังไงอ่ะ
ไม่กูยังโหลดไม่เสร็จเลย
กดคลิกเลยกดคลิกเลยคลิกคลิก
นึกห่วงเพื่อนเอ้ย และนี่ไงเกมไหนที่กูไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อใน
คลิกจอเลย
Steam กูเล่นเกมนี้กูเล่น Roblox เยียวยาจิตใจกูได้
เฮ้ยแอนิเมชันดีอะเนี่ยกด G แล้วก็รูปกล้องเอ้ยรูปแท็บเล็ต
ไอ้เพื่อนเราจะไปล่ามันกัน
เออจะซื้อทำไมในเมื่อเรามีเกมฟรีใน Roblox
ถูกต้อง
<laughs>
Headlight
อีเวนต์
headlight คืออะไรไอไฟบนหัวเหรอ
แท็บเล็ตมันทำอะไรได้วะถ่ายรูปอะ
ใช่
แท็บเล็ตเหรอ
แท็บเล็ตเอาไว้ดูกล้องที่เราวาง
ดูกล้องไงใช่ไหม ดูกล้องกับแผนที่ไงเฮ้ยเฮียมึงลองโอ้ยแผนที่ใหญ่นะมึงลองดูดิ แผนที่มันใหญ่มากเลยนะ
โอ้โห
คือแบบ
แล้วเล่นเล่นเล่นกันเหมือนเล่นกันหลายคนนะ
เออแล้วเหมือนเล่นกับสิบคนอะ
เล่นกันแค่สามคน
แล้ว
เออ
โอ้ยมัน
ดูแผนที่ไงวะ
กดแท็บแล้วก็รูปรูป
กดเอ้ยมัน mark ได้มันเอามัน
พินอ่ะ
อ๋อ
มันมันเอา mark ได้นะกดกดกดคลิกอะ mark ได้ มีไหมมี
เขาบอกว่าเราต้องไปที่ถ้ำอ่ะ
mark อยู่ไหม ไม่
มันมีปืนด้วย
ถ่ายรูปได้ด้วย ไหนไหนปืน ไหนปืนไหนปืนขอปืนหน่อยอุ้ยปืนปืนกูชอบปืนชอบปืน
เนี่ย
magazine
อุ้ย
ปืนอะไรวะก๊อกสิบเจ็ดโอ้มันจะ
ปืนก๊อกมีโดรนด้วยเอาสวัสดีครับผมไมเมนเนวันนี้ผมจะมาบินโดรนนะครับ
มันจะ <laughs> ไม่กูถามจริงนะปืนก๊อกมันจะฆ่าบิ๊กฟุตตายเหรอวะ
มันเอาไว้ป้องกันเอาไว้ slow มั้งรู้สึกจะฆ่าไม่ได้บิ๊กฟุตเนี่ย
เก็บของมาแล้ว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 เก็บไงพี่ อ๋อกด G กูลืม
กดกดดี
อ๋อก็ต้องกดใช้ก่อนด้วยเฮียไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ขึ้นเหรอ
หยิบอะดรีนาลีนไปคนละอันก็
อาจจะเรียกคนละอันโอเค
แบตเตอรี
แบตเต่อรี่
แล้วก็ flare ใครจะถือ
แต่มันมีมันมันมี
อุ้ย กูฉีดอะดรีนาลีนไปแล้วเรียบร้อยอย่าไปกดใช้นะ
อ่าเนี่ย
เรียบร้อย
อย่านะอย่านะ
กดอะไร B เหรอ
กด B
อย่าอย่าไปกดใช้มันอ่ะ
กด B เหรอ
กดกด
อุ้ยระบบยิงปืนอยากลองยิงด้วย
เฮ้ย
อุ้ยได้อยู่อุ้ย
มันแตะมันเจาะหน้ากูกระสุนอยู่หน้ากูเลย
<laughs> เฮ้ย reload โคตรดีอะลองลองดู reload ดิ
นะแล้วโดนมันบังคับยังไงเนี่ย
เฮ้ยกูอยากรู้ว่า bigfoot bigfoot แม่งเป็นตัวยังไงวะกูไม่เคยเห็นวะไปเอ้ย อ๋อตกใจตกใจอันนี้คืออะไรอะแคมเมราเราต้องเอากล้องไปด้วยเหรอ
อุ้ยถ้า reload ดี เอากล้องไปวางไว้แต่ละจุดไง คือเราจะต้อง
อ๋อ
โอ้ยนี่มีกับดักด้วย
ดักจับมัน
กับดักไปได้ด้วย
ใช่
กด G คืออุ้ยทำไมมันมีเนื้อเต็มเลยอ่ะเนี้ย
ตอกดักไปด้วย
ไว้รอหรือเปล่า
เอาไว้ล่อไง
เปิดไฟได้ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้บูมมึงหยิบ headlight ไปยังวะ
หยิบแล้ว
อยู่ไหนวะเห็นไร
อะดรีนาลีนกล้อง
แล้วมันใช้ไงวะ headlight
กู
อ๋อกดใช้แล้วกด F
กด G กดกด กดกด G กด F กด G กดใช้ก่อน
กล้อง
แล้วกล้องใช้ไง
ทำไมกูไม่มีอ่ะ
โอ้ยผ้าพันแผลเอาไปด้วย
camera camera อ๋อวาง
เอา
โอเค เฮ้ยใครเป็นแล้ววะ
เอ้ยเอา first aid ไปสักคนได้ไหม
first aid ไหนอะ
ของเต็มตัวกูแล้วกูหยิบเล่นหมดแล้วเนี่ย
โห กุย
เหี้ย
เยอะ
กูแต่กูหยิบ bandage มาแล้ว เอาไว้ห้ามเลือดอะ
อ่ะมันอ่าน มันอ่านมันอ่าน bandage เหรอทำไมกูอ่าน bad ass ไว้อะ
แอดแอด
badass ตูดตูดแย่ badass
ใช่อ่ะแล้วแท็บต้องเอาไปไหมแท็บเอาไป
แต่เอาไปเอาไประวังนะมันเหยียบได้นะ
เราจะแยก เอาเอาใช่เหรอ
เราเผลอเหยียบได้
เราเฮ้ยเราจะแยกเราจะแยกหรือจะรวมรวมไอสัตว์ไม่แยกไป
แยกทำไมรวมกันสิ
อุ้ยแบบมันใหญ่มากเลยอะน่ากลัวน่ากลัว
โอ้ my god
มันมีมืดไหมเนี่ย
มีเลยเช้ากลางวันเย็น
โห แล้วไอ้เหี้ยนั้นเป็นเหี้ยทำไมต้องวิ่งกระโดดวะมึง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 เป็นง่อยเหรอไอ้เหี้ย
stamina มีเปล่าวะ
ไม่น่าเอ้ยมีมีหลอดส้มแต่รถโคตรช้า
อ๋อ ไอหลอดส้ม
อุ้ยแต่รถ
ฟื้นช้าด้วยนะ
เบื่อรถรถช้าไม่เท่าไหร่นะฟื้นช้าเหมือนกันไอ้เหี้ย
<laughs>
ฟื้นโคตรช้า
เฮ้ย ว่ามันเก็บได้ด้วยอะ
ไม่เก็บไปทำอะไรอ่ะ
นั่นจะเก็บไปทำสมุนไพรป่ะ
อ๋อมันกดมันกดย่อได้ด้วยนะ control
ย่ายังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยย่อยหรือนอนวะเนี่ย
control ปะ control กับ C
Control
แล้ว C กับ control มันต่างกันยังไงวะเหมือนกันในสัตว์
แล้วแต่คนถนัดมั้ง
ไม่เห็นเจอเลยบิ๊กฟุตอะอยาก
อุ้ยมีแอนิเมชันถือถือถือมีดแล้วมัน มี
อุ้ย watch watch tower เราอยู่
นี่ด้วย
watch tower แล้วทุกคน นี่นี่ ขึ้นด้านบน เฮ้ยทุกคนไปไหนกันนะ
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เออทำไมเราไม่ขึ้นไปดู Watch Tower อ่ะ
มันจะมีอะไรไหม
ไม่มี
เราเอากล้องไปติดไว้ก็ได้นะ
ไปไปไปดูดิ
อ๋อกระสุน magazine เต็มเลย
อุ้ย โอ้โหแต่มันกระสุนปืนอะไรอ่ะ
แต่แต่เราต้องหาปืนอ่ะ
เก็บไว้ก่อนก็ได้เราเรายังไม่มีนะ
กล้องนะลอง ลองเอากล้องวางนะกล้องกล้องกลัวมาปะวะ อ๋อนี่ไงวางข้างบนไม่ได้ด้วยขอบคุณครับ โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
อย่ากระโดดลงมานะ
เจ็บใช่ไหม ไม่แต่แต่เพื่อนผมอะเพื่อนผมไปนู่นละ
<laughs> มันไปไหนวะอ๋อ
เฮ้ยกู
สัตว์
เฮ้ย
หยิบแม็กก็
ถ้ำมันอยู่โคตรไกลอ่ะ
มึงรีบเหรอ
ใช่เหรอ
มึงจะไป spawn camp มันเหรอ
ไอ้บูมอย่านะ
มึงจะไปแคมป์ spawn มัน
ไอ้เหี้ยบูมอย่า
แกรนด์แคนยอนมึงมาดูตรงนี้ดิ
ไหน
มันมีกดดูแผนที่ไวๆป่าวะ
โอ้โคตรโล่งเลยไม่ไปละ
อุ้ยมันมีเวลาบอกอยู่เนี่ยว่ามึงกดดูแท็บเล็ตอะบ่ายโมงเราจะเย็นแล้วเพื่อน กูหยิบกระสุนมาสอง
เฮ้ย
magazine เองไอ้เหี้ยกูจะเป็นเหี้ยอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากวิ่งแล้วอะมัน แต่ไม่น่ากูจะหมดแล้วอะเพื่อน
<laughs> โอ้ยอย่าไปตอบแชทกูกูก็เล่นเกมไปทำไม่ไอ้สัส
อย่าไปสนใจอย่าไปอมใครใครหนังดีด
เฮ้ยมันมีเพลงด้วยอ่ะ
ี
ตึ้ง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 
มีด้วยเหรอผมปิด music ว่ะ
จบเลย
ไม่ตอนนี้อ๋อกูกำลังจะบอกไอ้บูมหายไปไหนวะ
แกไม่มีสิทธิ์ มันเรียกฉันว่า
หนังดีดิไม่ stamina มึงจะไม่หมดบ้างเหรอไอ้บูม
มันไม่หมดเลยเว้ย
มันน่าจะออกมาช้าว่ะ
ลองดูตอนกลางคืน
เออ
ทำไมตรงนี้ชันจังอะระวังนะ
กูอยากเห็นตัวบิ๊กฟุตเนี่ยกูอยากรู้ว่าตัวบิ๊กฟุตเป็นยังไงตอนเนี้ยเขาทำมาเป็นยังไง กูค่อยลงนะ เฮ้ย
มันอาจจะอยู่ในน้ำก็ได้
มันมันกลัวน้ำพี่ เฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยเหรอวะ
โอเคลงลงไปเลย
เป็นไง
โหโคตรมืดอะ
ไม่เห็นเฮียเลยเปิดไฟฉายเถอะ เฮ้ยพี่เอาเอาดีๆมันเริ่มมืดแล้วนะ
เฮ้ย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหเนี่ยยูโรมึงไม่ไม่มึงไม่ได้ยินใช่ไหมมึงไม่ได้เปิด music อะเสียงมันแบบ
ทำไมอ่ะ
ฟึง แบบเสียงเสียงบรรยากาศน่ากลัวมาก
จริงเหรอเชี่ยเอ้ยกูพลาดแล้วว่ะ
มันปิดมันปิดหน้าตรงหน้าเกมตรงนั้นอะ
ใช่น่าจะเปิดไม่ได้ด้วยถ้าจะเปิดเฮ้ยอ๋อไม่มีอะไร
โล่งอะเมื่อกี้เข้าไปดูแหละหมายถึงกูดูข้างบนอะข้างในมันเข้าเข้าได้ใช่ปะมันไม่ได้เข้าแล้วลองไปดูดิ
น่าน่าจะเข้าได้ไอ้บูมมันเข้าไปยังวะถ้ำนี้ปะถ้ำที่ไอ้บูมเข้าไปดู
ก็เดี๋ยวขับบูมเข้าไปแล้วใช่ไหมบูม
ใช่
เออใช่ไอ้บูมเข้าไปแล้วไม่น่ามีหรอกมั้ง
นี่แหละคือเนี่ยเนี่ยคือฐานมัน เขาเรียกว่าอะไรบ้านมันนั่นแหละ ก็วางกล้องไว้ตรงนี้เลย
เสียงวิ่งอ้าว
เฮ้ยทำไมไม่หลอดสีแดงอะ
ชัดเลย
มันยิงมันตีกู
ไอ้บูม <laughs> จริงเหรอ
มันตีกู
<laughs> พี่ไปไปช่วยบูมพี่ไปไปช่วยบูมเร็ว
เอออยู่ไหนอะ
ไอ้บูม ไอ้บูม <laughs> ไอ้บูมอยู่
อ้าว
โอ้แล้วอยู่แล้วอยู่อย่างไกล
ไหน โอ้โหไอ้บูมไอ้เหี้ยกูอยาก
ไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วย
เจอ กูอยากเจอ
สู้เขาเถอะ สู้เขาเถอะนะ <laughs> อยู่ซะไกลเลยเหี้ย
ไอ้บูม มึงกูอยากเจอไอ้บูม
ตามมาตามมาตามมา
ดีนะไม่ตาย
เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยิงกูเอ้ยมัน
มันมันตีมึง
ตบกูแม่เย็ด
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์
เสียงตัวมันเป็นยังไง
รอบนี้กูพาพวกมา
กู <laughs> กูมาพวกไอ้บูมบอกกูมาพวก กูมาพวกมาไอ้บูม
อุ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม
ไอ้บูม ได้ยินมึงจะตายไม่ได้กูจะหมดอย่าเพิ่งวิ่งเฮ้ยมันมาเร็วมันมาเร็ว
โอ้ โอ้โห
มันมาเร็วยิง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 
ยังไง
ยิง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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูยิงมึงสิกี่นาทีมึงอะมึงกี่นาทีมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
ช่วยกู ช่วยกู ช่วยกู
ยิงใช่ไหมสิ
ช่วยกู
ด้วยพลังแห่งเป็นทิพย์
รัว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 
ไอ้เหี้ย อยู่แล้ว
ลิงใช่ไหม
ยิง
กูวิ่งไม่ได้
ลิง ลิงใช่ไหม
ทำไมกูวิ่งไม่ได้
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
ไอ้ไอ้
พี่ไปโดน
ไอ้
พี่ไปโดน
ไอ้
เอา
ไม่ล้ม
ไอ้บุ้ม
หลังมึงหลังมึงเอ้ยมันมันนิ่ง
ไอ้บุ้ม กระสุนกูหมด
นั่นนั่นมัน
มันนิ่ง มันนิ่ง
นั่นมันแสงสว่าง
ไอ้บุ้มกระสุนกูหมดพี่ไปมี
อ้าวไอ้เหี้ยกูกลายอ่าเรียบร้อยกูกลายเป็นวิญญาณแล้วสวัสดีทุกคนกูบินได้
โอ้
เฮ้ย
เชี่ยคนน่ากลัวเลยสัตว์ ไอ้บุ้มกระสุนกูหมดแล้วเพื่อน
แล้วทำไมกูโดนไอ้สัตว์กูโดนมันกินอ่ะ
ทำไมพี่ไปโดดวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย มันว้าไปนู่นมันว้าไปนู่นกูเป็นผีกูช่วยได้
ไอ้เหี้ยนี่วาร์ปได้ด้วยกวนส้นตีน อืมกูยิงหัวให้
เลือดมึงเหลือแค่นั้นนะบูม
เออ
กระสุนกูหมดนี่หว่ากูไม่มีอะไรละ
กระสุนกูก็หมดเหมือนกันบูม
กูทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเพื่อน
นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ พวกมึงไม่เห็นกูด้วยว่ะ
ทำทำอะไรไม่ได้แล้วกระสุนหมด
เอามีดฟันมันอ้าว
ไม่มีมีด
หยิบมีดจากศพกูยัง
มันวาร์ปได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เชื่อมีสายตา
เฮ้ยกูเห็นพี่ไฟโดนจับแม่งยกแล้วก็โดนมันมันแดกไอ้เหี้ย ทำไมมึงไม่โดนวะบูม
ไม่รู้
มึงวาร์ปได้ไงเนี่ยไอ้ลิงเหี้ย
ไอ้สัตว์ one shot กูไอ้เหี้ยขี้โกง one shot กู
เฮ้ย
อ่ะแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันทำอะไรของมันวะ <laughs> กูว่าแม่งหนักแล้วบูม
ว่าปัญญาอ่อนแล้วไอ้ที่นี่
<laughs> มึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมพี่ เห็นไหมมันเหมือนลิงเลยพี่ไปผมบอกพี่แล้วลิงชิมแปนซีอ่ะ
ดูหน้ามันดิมันซีซ่าเอ้ยไม่ใช่ไอ้ซี
เห็นไหม ซีก <laughs> เหมือน เหมือนจะตายพี่ไฟเนี่ยพี่ไฟดีใจไหมพี่ได้เห็นมันตัวเป็นๆแล้ว
สุดยอดมาก
แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรมันบั๊กเหรอ
เออ <laughs> กูมันบักปะวะเอาเลือดมันหายไปแล้วว่ะ พี่ไหวไหมเนี่ย
นะ
ก็คือผมผมกู ผมกูว่ามันหนักแล้วอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ย แล้วฆ่าพี่กูเสร็จหายไปเลยนะ
เออ
อ่าแล้วก็ว้าไปเลยไอ้เหี้ย